โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JulinZee นะครับผมก็อยู่กันในเกม maneater นะเอาละวันนี้เราจะมาทำการ เล่น wave กันดีกว่านะเวลาเราฆ่าคนไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์บอกใช่ไหมผมได้ เล่นมันไป wave หนึ่งก็ได้เจ้าเขี้ยวตัวนี้มา โคตรเท่เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลุยให้มันสุดๆกันไปเลยดีกว่านะว่าเราจะ ไปได้ไกลจนถึงสุด wave ไหนนะแล้ว part หน้าเราคงจะได้เปลี่ยน map มาเล่นน่าจะตรงนี้แหละโอเคตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้ทำอีกเปล่าจะมีพวกเก็บป้ายอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้กัน เอาล่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตหาคนกันเลยดีกว่านะบอกเลยว่าตรงนี้คนมันพลุ่งพล่านสุดๆไปเลยล่ะ น่าจะมี มันจะได้ยินเสียงเรือนะ โอเคมีเรือแต่ไม่มีคนนะแปลกๆนะ เอาละไม่มีคนก็แย่แล้วอ้ำ ขอก่อนเลยแล้วกัน เคลียร์ไปแล้วหนึ่ง wave วันนี้เอาสัก10 wave กระโดดสับ กระโดดตะปบขบเคี้ยวไปเลย เดี๋ยว มีอีกปะ ตายสิคนมันรีบปิ๊บจ่อยจังเลยนะ เอาล่ะตรงนี้มีเรือจอดก็กรวกอยู่นะ ว่าแต่มีคนไหมเฮ้ยนั่นไงล่ะเกซากี เอาละดำดิ่งสู่ น้ำลึกนะ งำ งำ งำไปก่อนเลยจ้าเปลี่ยนเป้าหมายทันทีเลยดีกว่าอันนี้เอาตามไม่ทันเรือพังไปก่อน กระโดดลงน้ำมาอย่างนี้ไหนไหนขอเคลียร์หนึ่งทีงำ
When the sound of shotguns and molly hatchets disturbs the serenity of
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ งำ เอาละมันมาละเวฟนี้
the shark
ลากมาก่อนเลยลากมาแดก ลบ ลบแบบดิจิตอล ลงมานี่ครับ งำเจสากงเจสากี ลงมา เอาบักอ้วนบักอ้วนว่าไงจ๊ะ ขออนุญาตกินในน้ำเลยแล้วกันงำ บิด สะบัดไปหนึ่งที ฮึบป่ะ กระโดดหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้โหโอ้โหไอ้นั่นปืนกล ลงมานี่ก่อนเลยปืนกลมึง ฮึ มานี่ ไอ้ปืนกลมึง ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆเดี๋ยว พังเรือเลยแล้วกัน โอ้ ใจเย็นใจเย็นกูจะแตกกูจะแตก งาม บัดเข้าให้ นี่ไงเว้ยเว้ยกระเด็นไปนู่นก่อนเลยเดี๋ยว
Becomes a threat to human life.
ไงอ่ะมาอีกแล้ว hunter โจโชว์ตัวไปหนึ่งทีขออนุญาตดำหนีก่อน เจอแน่เจอแน่ ขออนุญาตก่อนเลยแล้วกัน ว่ามันยิงเจ็บจริงเจ็บจุก เพื่อ นี่ไงขออนุญาตเลยแล้วกันกูจะแตกเอาละ ลำดิ่งขออนุญาตโซน่าหนึ่งทีรีเลือด แต่ว่ามันจะตายกันหมดแล้วอะนะ โว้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  เอาอะไรอะ
The bartender life ender, Bobby Bojangles.
บาร์บี้โบเจ โอ้ยเดี๋ยวอ๋อ กูด้วยจะใช้แต่ฆ่ากู จะหยามเกินไปมั้ย โอ้ขอรีเลือดก่อนนะบ๊อบบี้โบเจก มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เพื่อ ขออนุญาตเลยแล้วกันไอ้บ๊อบบี้ ยิงตัวบ๊อบบี้ถูกปะเนี่ย ไอ้บ๊อบบี้งำมาก่อนเลยบ๊อบบี้โจ๊ก
And the price of the shark's head is risky.
เป็นโจ๊กไปเลยจ้า เดี๋ยวเจอแน่มึงเจอแน่ฮึบอ่ะ งำ อุ้ย เจ็บ เดี๋ยวกระโดด งำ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 ดำดิ่ง โอ้ย มาแล้วขออนุญาตก่อนเลยห่างเครื่อง มาก่อนเลยมึงอ่ะ อยู่คนเดียวมันเหงาเหลือเกินใช่ไหม งามอยากมีเธอมาเดินข้างกาย แตก ใครกระโดดลงมา โอ้โห มากี่ดอกเลยวะนะ นี่ไงอ่ะห่างเครื่องมึงเสร็จกูละ ตาเนี้ยตาพวกมึงแล้ว กัดเข้าให้ เดือดสุดๆไปเลยวะ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอ่ะ งำ เว็บถัดไปกำลังจะมาแล้วมันว่างั้น เอาล่ะ เว็บถัดไป
Shark hunters kill for the same reason we all.
มันจะมาละ มาแล้ว งำขออนุญาต surprise attack มุดเลยมุดเลยมุดเลย เฮ้ย มาเยอะเกินไปไหมก่อน โอ้ยดำดำ เรือ ฮึบอ่ะ ไอตัวนี้แหละเสร็จกูไอ้อ้วน เสร็จกูอีกตัวที่สอง จมไปหนึ่ง ไป เดือดจัดจัดบอกเลยว่าต้องเต็มไปด้วยเลือดไอ้ตรงเนี้ย งำ ลงมา โว้ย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  งำห่างเครื่องเหรอ นี่กระโดด เอาตัวนึงเอาอีกตัวนึง เฮ้ยอย่าลบ งำเข้าให้ดิลงมาในน้ำ แล้วสาบาดตาปาด เฮ้ยอย่าไม่โดนเลย งำไม่โดนก็แย่แล้วอ่ะเนี่ยเต็มประดาหน้า ใครกระโดดลงมาเมื่อกี้ข้าเห็นนะ ไม่รอดแม้แต่หนึ่ง จมแล้วจมอีกจมแล้วจมเล่า งำมา เลยบอกเลยว่า นองไปด้วยเลือดอ่ะ เอามันกูมึนหัวตัวเองมากตอนเนี้ย เฮ้ย นี่ไงมาดิ คือป่ะ ไอ้อ้วนนี่มันยิงไม่พักเลยของงามเลยแล้วกัน หมดยังเว็บนี้ยังไงก่อนตรงนี้มันมีอะไรอ่ะไปภารกิจใหม่ขึ้นมาแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเรา หมายของเราก็คือไอ้พวกนี้ เราจะมาสุดได้แค่ไหนไม่รู้แต่ว่า ได้ไหมนะโอเคติดมาหนึ่ง เพื่อ ลบสวย มุด มันยิงไม่พักเลยวะ ตามมา เพื่อกระโดดลบ เฮ้ยยังไงก่อนมีตัวมาใหม่แล้ว
The Savage Shrimper,
ใครวะเนี่ย
Paul.
พุกกี้พอเหรอหันเจอกัน นักกีตาร์โอ้เหมือนจะเล่นเป็นปืนอะไรว่าฉมวกเหรอ โย่บร มันลุมกูจะจัดเลย เดี๋ยว ขออนุญาตหลอดเลยโซน่าก่อน โซน่าหนี โว้โว้ โว้ยมันจะเกิดปุยมุ้ยกูจะแตกแล้วมาแล้วเจอกัน เพื่อ โอเคมากูมาแล้ว นี่ไงงามก่อนเลย ว่าแต่ตัวนั้นมันอยู่ไหนละ อ๋อตัวนี้เหรอ นี่ไงลงมานี่ ใช่เปล่าวะก่อน อ๋อเนี่ยมันอยู่นั่น ใช่เปล่า เอามันลงมานี่ เอามันใช่ตัวนั้นไหมก่อน อุ้ยมันดูเดือดเลือดพล่านจะจัด ฮะ ยังอีกเหรอวะตัวไหนฟะ เฮลมีเหรอเฮลมีมานี่มานี่ให้กูช่วยนี่ ไม่ใช่ตัวนี้อย่างนั้นเราเรือมึงรั่ว แต่โก นี่ไงพ็อกกี้ ใช่เหรอวะใช่ตัวนี้วะ พ็อกกี้พาว นี่ไง งำสะบัด
Throwing caution to the wind, the big fish escalates its battle against Port Clovis.
มันมีตัวอยู่ในน้ำจะหนีไปไหนเบื้อ เอ้า หนี ไปไหนอะ
With a bounty on the line, the shark hunters get serious about finding our bull shark before.
นี่ไง อ๋อแลเวฟ3เสร็จโว้วโว้วโว้มาเร็วเกิน เออ โอ้โหกูโดนอะไรวะน่ะให้ตายเธอกูจะตายอีกแล้ว อ๋อแหละแคทฟิชช่วยข้าด้วย เฮ้ยตรงนี้อุดมดี อุดมไปด้วยไขมันและโปรตีน เสร็จมึงเสร็จกูหนึ่ง
Rampant shark attacks can put our social systems under extreme duress.
ยังไงก่อน แล้วสมาธิจัด ตัวนั้นจะตายแล้วขออนุญาตรีเลือดก่อนเอ้ามุดลุดว่าว จะหนีขึ้นเรือเหรอไม่ให้หนีหรอกนะ งำ เรี
Shark's cartilage can now be exported to Hong Kong, Taiwan, Singapore, and other exotic ports of call.
ยบร้อย ให้ตายเธอมาได้ยันเวฟ3ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับการ vs กับ Hunter เราจะต้องไปให้ไกลจนกว่าเราจะสุดทางนะเจอกับไอ้เจ้าอ้วนที่มันฆ่าแม่ของเราถือว่าแค้นนี้ไม่ลืมครับ
Dead Horse Lake has reawakened endless public debate about human progress.
โอ้แล้ว แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ เบอเร่อเทอเลย ยังไงก่อน เนี่ย
As one can see, routine micro practices of risk management haven't really been effective in cleaning up this area.
ว้าวเราเป็นอดั ลแล้วตอนนี้แต่ยังไม่ฟูลอดัลป่ะต้องมีขั้นหนึ่งเปล่าก่อนไม่รู้เหมือนกัน โอเคดูดิมีอะไร skill อะไรใหม่ๆนี่ว่าฮิวใจ เอาอัปเกรดไปซะเลย เดี๋ยวใช้ยังอ่ะโอเคแล้วก็มี skill อะไรเนี่ย แข็งดุจเพชรเหรอแค่นี้ มีกรามใหม่ไหมยัง แล้วเนี่ยลายยังไม่มีเหมือนกัน เราต้องอัพเลือดนี่แหละผมว่า เอาละอัปเกรดไป โซน่าโซน่าอัพสัก แค่นี้น่าจะพอ อันนี้อัปเกรดได้ป่ะก่อน เฮ้ยอัพได้แล้วล่ะตอนแรกมันยังอัพไม่ได้นะโอ้โหแต่น่ามาอัพกามก่อนนะให้ตายโอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมากันสั้นๆแต่เพียงเท่านี้แหละตอนแรกว่าจะไป map นี้นะแต่สุดท้ายมันมีภารกิจใหม่มาให้เรานะให้ตายเถอะเอาล่ะเดี๋ยว part หน้าเราไปทำภารกิจนี้กันคาดว่าจะเป็นภารกิจ ยาวนานนะแบบต่อเนื่องโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมกับเกม maneater นะก่อนไปก็ฝากกด sub นิดนึงนะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกผู้ชมไปแค่นี้แหละไปละ see you again ไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปละเจอกัน